สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องไม้สวยงามคุณแหม่มทุกๆท่านนะคะ วันนี้เข้าสวนค่ะ ทักทายกัน แดดไม่ร้อนมากค่ะ ต้นนี้พุทธสุภโชคด่าง พุทธสุภโชคด่างนะคะ ในสวนตอนนี้มีอยู่2ต้นนะคะ เอาประดับหน้าร้านปลูกหน้าร้านหน้าบ้านเนาะทางเข้าประตูบ้านทางเข้าบ้าน สวยงามมากค่ะ ชื่อดีไม้มงคลด้วยพุทธสุภโชค ดอกเล็กๆค่ะ แบบนี้แต่ว่าพุทธสุภโชคดอกไม่หอมนะคะ ดอกไม่หอม เป็นต้นที่สูงพอประมาณนะคะ สูงประมาณ 60 เซนนะคะ ประมาณ2ไม้บรรทัด ไม้ในกระถาง 10 นิ้วค่ะ พุทธสุภโชคเรามีแบ่งปันอยู่2กระถางนะคะ กระถางละ 450 บาทรวมส่งค่ะ 450 บาทรวมส่ง แต่ถ้าท่านใดอยากได้แบบดอกหอมๆอันนี้คือปลูกแบบสองข้างนะคะ เป็นคู่ด้วยกัน จะได้เป็นมงคลให้กับบ้านกับที่พักอาศัยแล้วก็กับตัวเองด้วยนะคะ พุทธสุภโชคนะคะ กระถางละ 450 บาทรวมส่ง ถ้าอยากได้ดอกหอมๆต้องไปที่พุทธทูอินวัน อันนี้ผ่านต้นนี้ไม่ได้เลย โชคเก้าชั้น สวยมากๆนะคะ อันนี้เป็นลูกผสมทับทิมสยาม ใบบิดๆนะคะ ใบบิดๆทรงแบบว่าทรงดัก มันก็ไม่ใช่ดราก้อนนะ ใบบิดแบบนี้ สีจริงๆของเขาจะเป็นสีทองนะคะ สีทองออกเป็นสีสนิม อันนี้จะเป็นใบยอดนะคะ กระด่างดีด่างกระจายทุกใบสวยมากๆนะคะ ต้นนี้เราเปิดที่ราคา 2,900 บาทรวมส่งค่ะ โชคเก้าชั้นต้นนี้กระถาง 15 นิ้วเลยนะคะ 15 นิ้วเลย ทรงใบสวยนะคะ 2,900 บาทรวมส่งค่ะ ไปดูดอกหอมๆของต้นพุธกันดีกว่า อีกต้นหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าพุทธ 2 in 1 ค่ะ ดอกจะหอม มาค่ะ พุทธ 2 in 1 เป็นดอกใหญ่แบบนี้ สีขาวสวยสะอาดนะคะ ตัดกับใบสีเขียวเข้มปัดสวยมากๆนะคะ ไม้ในกระถาง 10 นิ้วความสูงประมาณ 60 เซน2ไม้บรรทัดนะคะ ดอกหอมหอมนะคะ ดอกหอมมากๆ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นดอกที่ยังไม่บาน ดอกนี้ก็ดอกบาน บานใหญ่ประมาณกี่ ประมาณ 2 นิ้วอะดอกของเขาอะ แล้วก็ใบสีสวยเข้มแบบนี้เลยนะคะ และดอกก็หอมสดชื่นมากนะคะ เช้าเย็นออกดอกดีนะคะ ออกดอกบ่อย แต่ว่า บานไม่ทนนะคะ ก็ตามพุทธทั่วๆไปค่ะ บานวันเดียว แต่ว่าออกดอกเก่งมากนะคะ น้องออกดอกเก่ง ต้นนี้อยู่ที่ 350 บาทรวมส่งสำหรับพุทธ 2 in 1 ใครที่อยากได้ความหอมนะคะ 350 บาทรวมส่ง พุทธสุภโชคด่างนั้นอยู่ที่ 450 บาทรวมส่งค่ะ แล้วก็ปาล์มพัดจีบกันดีกว่า สวยเหลือเกินนะคะ แตกยอดมาใหม่ ใบเยอะมากนะคะ ใบเยอะมาก ต้นนี้ก็ 400 บาทรวมส่งค่ะ ปาล์มพัดจีบนะคะ 400 บาทรวมส่งนะคะ ฟอร์มดีฟอร์มสวยนะคะ ใบเยอะมากๆกระถาง 10 นิ้วค่ะ สวยงามนะคะ สวยงาม หนวดปลาหมึกก็ 350 บาทรวมส่งนะคะ เรามีแบ่งปันนะคะ เป็นไม้กลางแจ้งได้นะคะ ไม้แดดได้เลยนะคะ ช่วงนี้แดดแรงนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นแบบว่ามีด่างแบบนี้ถ้ากลางแจ้งเลยอ่ะจะ burn แต่ถ้าน้องชินกับการอยู่แบบกลางแจ้งแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าอยู่ใต้สแลนมันก็จะไหม้จะ burn อ่ะมันจะไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่อะไรก็ได้ สีเขียวตัดสี ขาวเหลืองแบบนี้นะคะ350 บาทรวมส่งค่ะ อันนี้จะเป็น เล็บมือนางค่ะ เล็บมือนาง เป็นไม้เลื้อย เป็นไม้ซุ้มเลื้อยนะคะสำหรับที่นั่งเล่นสำหรับที่นั่งพักผ่อน ก็เอาไปปลูกให้น้องเลื้อยแล้วก็ได้ร่มด้วยนะคะ เล็บมือนางนะคะ เล็บมือนาง กระถางละ 350 บาทรวมส่งค่ะ สำหรับเล็บมือนางค่ะ ไปต่อกันเลย อันนี้ต้น Silver Oak ใช่ Silver Oak โอ้ยต้นสูงมากอะ ไม่ไหวอะน่าจะส่งไม่ได้เพราะมันส่งได้ใน ไปรษณีย์อะไม่เกิน120 เซน ไม่เกิน120เซนจะไม่แรง แต่ว่าถ้าเกินมาแล้วนี่คือค่าส่งแรงมาก อันนี้สูงเท่าแม่ค้าเลยนะ ประมาณ160ส่งไม่ได้ค่ะ ขออภัยจริงๆ แล้วก็เล็บครุฑศรีลังกา เล็บครุฑศรีลังกาเรายังส่งได้นะคะ ยังส่งได้อยู่ กระถางละ 350 บาทรวมส่ง เล็บครุฑไทยไปหมดแล้วนะคะ เล็บครุฑไทยจะเป็นด่างสีขาว เล็บศรีลังกานี้จะเป็นออกเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ 350 บาทรวมส่งสำหรับเล็บครุฑศรีลังกานะคะ วันไปต่อกัน เข็มดอกพิกุล อันนี้ไม้แดดได้เลย แดดร้อยฝนร้อยได้เลยสำหรับเข็มดอกพิกุลนะคะ เห็นไหมคะ ดอกเขาจะเป็นลักษณะเหมือนดอกพิกุลแบบนี้ บานไม่มากค่ะ เป็นดอกเล็กๆอ่ะนี่คือมีบานแล้วเนี่ยแบบเนี้ยบานแล้วค่ะ แต่เป็นทรงพุ่มสวยนะคะทรงพุ่มสวย ไม้ในกระถาง10 นิ้วค่ะ350 บาทรวมส่งนะคะเข็มดอกพิกุล ปลูกข้างหน้าเป็นรั้วได้เลยสวยงามทนแดดทนฝนมากนะคะเข็มดอกพิกุลน้องทน ใช้ได้เลยและดอกก็โอเคอะดอกสวยนะคะดอกสวย อันนี้ล่ะ สนชมพูนะคะสนชมพู สนชมพู แบบเนี้ยดอกของเขาจะเป็นสีชมพู สลับตัดกับใบ เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ สีเงิน เงินไหม <laughs> บลูอะบลูอะสีบลูก็ประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เนี่ยตัดกับสีชมพูแบบนี้นะคะ มันสวยอะสวยมากๆเลยนะคะสนชมพู ต้นนี้นำเสนอต้นนี้อยู่ที่กระถางละ350 บาทรวมส่งค่ะ ไม่อยากได้ต้นสูงๆก็ตัดนะคะตัดออกมาแล้วก็แตกกิ่งมาแล้วก็ดอกก็จะออกเป็นทรงพุ่มนะคะเป็นทรงพุ่ม สนชมพูนะคะมีไม่เยอะแล้วนะคะจะหมดแล้วนะคะ350 บาทรวมส่งสำหรับสนชมพูแล้วก็ อะไรนะ พวงทองกว่าจะนึกชื่อออกเนาะพวงทองค่ะต้นนี้ เป็นดอกสีเหลืองตัดกับใบสีเขียวๆสวยงามอร่ามนะคะต้นใหญ่เหมือนกันนะคะกระถางละ250 บาทรวมส่งนะคะ พวงทองนะคะ ไม้สวยๆแบบนี้จัดได้เลยนะคะสนใจก็ 0993170133 มาค่ะอันนี้จะเป็นต้นโชคนะคะโชค9ชั้น โชค9ชั้นใบเขียวแต่ว่าเราผสมตัวด่างเอาไว้ท่านใดอยากจะเอาไปลองศึกษาลองเพาะดูนะคะน้องสุกแล้ว น่ากินน่ากิน สุกฝักใหญ่เบ้อเลยนะคะสุกแล้วค่ะ ต้นนี้เห็นไหมคะ ฝักสีแดงต้นนี้เรา ขายที่700 บาทนะคะ700 บาทรวมส่งนะคะ700 บาทรวมส่ง ไปเลยได้ฝักสุก1ฝักนะคะใหญ่ๆ700 บาทรวมส่งโชค9ชั้นนะคะ ยางอินเดีย ยางอินเดียด่างหินอ่อน หายากนะคะ หายาก 350 บาทรวมส่งค่ะ 350 บาทรวมส่ง มือเสือนะคะ ต้นนี้มือเสือ เป็นผักก็ได้นะคะ เป็นผักก็ได้ เป็นไม้ไล่แมลงได้ในสวนนะคะ กลิ่นหอมมิ้นหอมๆนะคะ อันนี้อยู่ที่ 300 บาทรวมส่งนะคะ มือเสือนะคะ แล้วก็ลิ้นมังกรจักรพรรดิค่ะ ลิ้นมังกรจักรพรรดิกระถางละ 250 บาทรวมส่งค่ะ 250 บาทรวมส่งนะคะ ลิ้นมังกรจักรพรรดิค่ะ สวยงามมาก แล้วก็อะไรนะ รวยทรัพย์ด่างนะคะ เศรษฐีรวยทรัพย์ด่าง 250 บาทรวมส่ง ต้นนี้ก็โชคเก้าชั้นสวยๆต้นนี้เห็นไหมคะ สีสันสุดยอดมากเลยนะคะต้นนี้ ด่างดีด่างสวยออกชมพู จริงๆชมพูเข้มได้กว่านี้ แต่อันนี้ สีมัน drop ลงเพราะว่าแสงมันแรงมากนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ 1,800 บาทรวมส่ง แล้วก็ใบเลื่อยด่างนะคะ ใบเลื่อยด่าง 350 บาทรวมส่งค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่แวะมารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ สนใจก็ 0993170133 ค่ะ สวัสดีค่ะ